แห่ยินดีกันรัวๆ 3 บันทึกใหม่ของลิซ่า Blackpink ได้รับการยืนยันโดย Guinness World Records เรียกว่ากลายเป็นขวัญใจของผู้คนไปทั่วโลกแล้วค่ะสำหรับศิลปินไอดอลสาวคนเก่งน้องลิซ่า Blackpink และเรียกได้ว่าเธอประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นผลงานเดี่ยวหรือผลงานวง ก็ทุบสถิติสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการเคป๊อปอย่างมากมายค่ะ และล่าสุดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่า Blackpink ที่ได้รับการประกาศจาก Guinness World Records อย่างเป็นทางการ ด้วยการสร้างสถิติโลกใหม่อีก 3 รายการในปี 2022 ซึ่ง Guinness World Records ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ จึงทำให้น้องลิซ่า Blackpink เป็นศิลปินเดี่ยว K-POP ที่สร้างสถิติใหม่จาก Guinness World Records ถึง 5 รายการด้วยกันค่ะ รายการแรกเป็นศิลปินเดี่ยวที่มี MV ยอดวิว 24 ชั่วโมงแรกสูงสุด และรายการที่ 2 เป็นศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มียอดวิว 24 ชั่วโมงแรกสูงสุด และรายการที่ 3 เป็นศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรกที่ชนะ MTV Video Music Award และรายการที่ 4 เป็นศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรกที่ชนะ MTV Europe Music Award และรายการที่ 5 เป็นศิลปิน K-POP ที่มียอดผู้ติดตามบน Instagram สูงที่สุดค่ะ เรียกได้ว่าน้องลิซ่า Blackpink เป็นศิลปินหญิงวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีผลงานโซโล่เดี่ยว และประสบความสำเร็จมากที่สุดค่ะ และได้รับรางวัลเยอะที่สุดในบรรดาศิลปินหญิง ในฐานะศิลปินเดี่ยว งานนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่ากับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่า Blackpink ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ